ท็อปทศพล มีลุ้นจีบ ก้อยอรัชพร เผยสถานะล่าสุดที่แฟนๆลุ้นหนัก มีลุ้นไหม ท็อปทศพล ตอบสถานะก้อยอรัชพร หลังแฟนๆเชียร์หนักมาก หรือความสัมพันธ์จะเกินคำว่า เพื่อน กระแสจิ้นมาแรงแบบเบรกไม่อยู่ ในโลกออนไลน์ค่ะ เมื่อสองนักแสดงฝีมือดี ท็อปทศพลหมายมี และก้อยอรัชพรโภกินภากร ถูกยกให้เป็นคู่จิ้นแห่งปี หลังมีโมเมนต์น่ารักๆ ให้แฟนคลับกรี๊ดกันไม่เว้นวัน จนหลายคนตั้งคำถามว่านี่มันเกินเพื่อนแล้วใช่ไหม จากคู่จิ้นในจอ สู่คำถามที่ใครๆก็อยากรู้ว่าจิ้น หรือจริง ต้นตอความฟินเนี่ย เริ่มจากที่ทั้งคู่ร่วมงานกันในรายการ อย่างฮาไม่จำกัด และเล่นใหญ่จัดใหญ่ ที่มีทั้งมุกตลก การหยอก และเคมีที่เข้าขากัน แบบธรรมชาติ จนกลายเป็นคอนเทนต์ ถูกแชร์ ใน TikTok และ Twitter แบบรัวๆ พฤติกรรมขี้เล่น หยอกกันแทบทุกครั้งที่เจอหน้า พร้อมแคปชั่น ชวนให้คิด ทำเอาแฟนคลับ สงสัยหนัก ว่าหรือจะมีอะไรในใจซ่อนอยู่ เพราะมันดูเกินเพื่อนร่วมงานไปแล้วจริงๆ ท็อปตอบแล้วนะคะ พร้อมยิ้มเขิน กลางวงสัมภาษณ์ เมื่อไม่นานมานี้ ท็อปทศพล เขาให้สัมภาษณ์ สื่อบันเทิง ถึงกระแสจิ้น นี้ค่ะ เจ้าตัว ยิ้มไป ตอบไป ด้วยน้ำเสียงชัดเจน แต่มีหยอด ให้แฟนๆลุ้น ว่าก็สนิทกันจริงๆครับส่วนจะพัฒนาไหม อันนี้ก็ต้องให้เวลาช่วยตอบแต่เขาน่ารักนะครับ ประโยคสั้นๆ แต่ทิ้งระเบิดปริศนาทำเอาแฟนคลับจับสังเกตว่ามีลุ้นมากกว่าคำว่าสถานะเพื่อน แน่นอน เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย มีคนตาดี แอบเห็นทั้งคู่ นั่งกินข้าว ร้านเดียวกัน แถมใส่เสื้อ โทนคล้ายกัน โดยไม่ตั้งใจ อีกด้วย ก้อย ก็มีอาการเหมือนกันค่ะ ในไลฟ์สด ล่าสุดมีหลุดปาก พูดถึงคนที่ทำให้ยิ้มได้ แฟนคลับเนี่ยจับตา ไลฟ์นี้เลย แม้จะไม่เอ่ยชื่อ แต่คอมเมนต์ในไลฟ์พร้อมใจ พิมพ์ว่าท็อปแน่ๆ แถมเจ้าตัวยังอมยิ้ม ก่อนจะเปลี่ยนเรื่อง ทันที งานนี้บอกเลยว่ากระแสจิ้นมาแรงแบบหยุดไม่อยู่ จริงๆค่ะ ทั้งคู่ต่างก็ปล่อยสัญญาณ ให้แฟนๆได้ลุ้น และตามเชียร์กันอย่างสนุกสนาน สุดท้ายเนี่ย จิ้น หรือจริง คงต้องรอคำตอบชัดๆ จากปากท็อปและก้อย เองแล้วค่ะ